สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในห้องพักนะฮะ ห้องพักที่นี่นี่ก็ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชานะครับ ก็มีชื่อห้องพักว่า Onederz Hostel Phnom Penh นะครับ ตรงด้านหน้านี่จะเป็น พวกรหัส Wi-Fi ของที่พักที่นี่นะฮะนะครับ Onederz Hostel Phnom Penh นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวบรรยากาศของภายในห้องพักของผมเนี่ย ก็ผมเคยรีวิวที่พักที่ Onederz Phnom Penh ตรงนี้มาแล้วครับ แต่คราวนั้นเนี่ยเป็นการรีวิวเป็นห้องแบบ Mixed Dorm หรือว่าห้องนอนรวมครับ แต่คราวนี้เนี่ยจะมารีวิวห้องที่เป็นแบบ ห้อง private นะครับ หรือว่าห้องที่ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เนี่ยครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้นี่จะมีโต๊ะเอาไว้สำหรับนั่งเขียน หรือว่านั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ มีโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นะฮะ ส่วนด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นเตียงนอนครับ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นแบบเตียงคู่นะครับ ไม่ใช่แบบเตียงเดี่ยวนะนะครับ เตียงคู่สองเตียงครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็มีผ้าห่มให้ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีหมอนให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีทีวีด้วยนะครับ นะครับ โทรทัศน์ก็จะเป็นแบบจอแบนแบบสมาร์ททีวีนะครับ เป็น ติดตั้งอยู่บนผนังนะครับสำหรับ ภายในห้องพักที่ Onederz Hostel Phnom Penh ส่วนบรรยากาศตรงนี้นี่ก็จะเป็น บริเวณที่เอาไว้ใช้ ดูบรรยากาศภายนอกห้องพักนะฮะ ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ นี่ครับ บรรยากาศภายนอกห้องพักนี่ก็ จะอยู่ติดติดกับพวกตึกอาคารนะครับ ก็ตึกอาคารด้านหน้าเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ทรุดโทรมไปพอสมควรแล้ว นะครับ บรรยากาศวิวด้านนอกนี่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ ใจกลางเมืองแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับเนี่ยฮะ เป็นแอร์ระบบประหยัดไฟเบอร์ห้าของ Panasonic นะครับ มีไฟส่องอยู่บริเวณหัวเตียงนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดเอาไว้ แขวนพวกเสื้อผ้านะ มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ เนี่ยครับ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้บริเวณด้านนี้นะ ส่วนมุมด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมไว้สำหรับ นั่งทานกาแฟทานน้ำดื่มนะครับ เขามีน้ำดื่มให้เป็นน้ำเปล่าให้สองขวดนะครับ อันนี้เป็นกาน้ำครับ เอาไว้ต้มน้ำร้อน เวลาจะทานกาแฟนะ นะครับ มีเนสกาแฟให้ ก็มีอยู่ทั้งสิ้นสองซองนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็น กาแฟอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็จะมีสองซองเช่นเดียวกันนะครับ น้ำตาลเทียม Coffee Mate นะฮะเนี่ยครับ แล้วก็จะมีแก้วให้ทั้งสิ้นสองใบครับ เอาไว้สำหรับทานกาแฟนะฮะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะเป็นจุดของตู้เซฟนะครับ เนี่ยครับ มาดูตู้เซฟ เอาไว้ใส่พวกของสำคัญต่างๆครับ ที่มีความหมายสำหรับเรานะฮะ เอกสารของสำคัญต่างๆเนี่ยสามารถเก็บไว้ในนี้ได้ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับของ Panasonic อีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะฮะ เอาไว้ใส่พวกเครื่องดื่ม แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็พวกอาหารต่างๆนะ จะเอามาแช่ก็สามารถทำได้เลย ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นถังขยะนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้าที่นี่นี่เขาใช้ระบบ คีย์การ์ดครับเสียบตรงนี้ครับ ไฟก็จะติดโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่อยู่ห้องเนี่ยเราก็ดึงปลั๊กออกแล้วก็ไฟก็จะดับอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกบรรดาตามโรงแรมที่พักต่างๆนี่เขาทำแบบนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นการประหยัดไฟให้กับทางที่พักได้พอสมควรเลย แล้วก็ตรงนี้นี่จะมีเป็นคำเตือนนะครับ เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆนะครับเนี่ยครับห้ามสูบบุหรี่นะฮะ ถ้าสูบบุหรี่ก็มีโทษปรับถึง ห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็ห้ามเล่นพวกยาเสพติด no drug นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาเสพติดเป็นเม็ดแบบนี้ครับ กัญชา เฮโรอีนนะครับ พวกฉีดเข้าเส้นแบบนี้นะ ถ้าเล่นนะครับ เขาก็จะแจ้งตำรวจมาจับเลยนะครับ นี่คือกฎระเบียบของห้องพัก แล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตามหัวเตียงนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊ก แล้วก็ตรงด้านนู้นนี่ก็จะมีปลั๊กอีกเช่นเดียวกันครับ จะมีทั้งสิ้นสองจุดเลยครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาชมจุดของห้องน้ำกันบ้างครับ เนี่ยครับ จุดของห้องน้ำครับ ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นกระจกเอาไว้สองหน้านะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะมีพวกเป็นหวีให้นะครับ มีเป็นไดร์เป่าผมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของอ่างล้างมือนะครับ น้ำก็ไหลค่อนข้างจะแรงนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟก่อนนะครับ เนี่ยเปิดสามดวงเลยนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีปลั๊กให้ด้วยนะฮะ มาดูจุดของตรงนี้ก่อน จุดด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของห้องอาบน้ำนะฮะนี่ครับ ก็จะมีเป็นฝักบัวนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของที่วางของ แล้วก็ตรงนี้ครับ จะเขาจะมีให้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแชมพูนะ เอาไว้สระผม ส่วนสีเขียวนี้ก็จะเป็นสบู่อาบน้ำ เป็นสบู่เหลวนะฮะ บางโรงแรมนี่เขาไม่มีครับ แต่ส่วนใหญ่โรงแรมปัจจุบันนะก็จะมีกันเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนห้องตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของห้องสุขานะฮะ นะครับ ก็จะมีสายฉีดชำระนะครับ มีเป็นกระดาษทิชชู่นะฮะ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นชักโครกนะครับ ก็ตามมาตรฐานของโรงแรมทั่วไปนะฮะ นี่ก็พามาชมจุดของห้องอาบน้ำแล้วก็สุขานะครับ ส่วนราคาต่อคืนเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คำตอบก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ หรือว่า ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ตอนนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เอา สามสิบสี่ ไปคูณนะฮะ ก็จะได้ทั้งสิ้นประมาณ เก้าร้อยสิบแปด บาทต่อคืน ปกติเนี่ยผมจะไม่นอนราคาแพงแบบนี้นะครับ ห้องพักส่วนใหญ่ที่ผมนอนเนี่ยราคาแพงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย นะ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาลองรีวิว บรรยากาศภายในห้องพักของ Onederz Hostel Phnom Penh นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงพนมเปญ แล้วก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่งนะฮะ แล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณริมแม่น้ำจตุมุขหรือว่าบริเวณริเวอร์ไซด์นะฮะ ก็แถวนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยพวกเกสต์เฮาส์โรงแรมที่พัก ร้านอาหารผับบาร์ ก็ถือว่า มีความสะดวกสบายอย่างมากครับในการเดินทางครับสำหรับจุดของ Onederz Hostel Phnom Penh ครับ ก็ถือว่าอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ค่อนข้างจะดีครับ แล้วก็อยู่ในทำเลที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะชื่นชอบกันนะฮะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของบรรยากาศภายในห้องพัก ที่ Onederz Hostel Phnom Penh ที่ประเทศกัมพูชาก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ